ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับตัว Iron Man แล้วก็มาสอนเล่นกันเลยครับ โดยที่อ่ะเรามาแจก skin ก่อนดีกว่าครับตัว Iron Man เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยมีเป็นโค้ดนะครับที่ให้เป็น skin อยู่ด้วย ก็กดตรงที่ฟันเฟืองครับหรือกด ESC ก็ได้ครับ มาที่ในส่วนของ Bundle Code นะครับก็ใส่เป็นโค้ดตามนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ใต้ description นะครับแล้วก็จะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ก็เราจะได้เป็น skin นี้มานะครับนี่พอกดแล้วปุ๊บนะครับ bundle ก็จะล็อกนะครับ นี่เราก็จะเป็น skin Iron Man ครับชุดสีดำอันนี้เลย ก็เป็นของแจกฟรีนั่นเองครับ ร้าน EEEE STORE ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด namsom Channel เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ตัวละคร Iron Man นะครับก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในสาย Duelist นั่นเอง โดยที่ระดับความยากเนี่ยครับอยู่ที่ 2 ดาว skill นะครับเราจะไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับ ตัวละคร Iron Man นะครับเป็นตัวละครที่บินได้แบบไม่มีวันตกเลยครับ คุณสามารถกด Control ครับเพื่อลดระดับลงแล้วกด Space Bar เพื่อยกให้สูงขึ้นนะครับโดยที่การโจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการคลิกซ้ายนะครับยิงเป็น missile ออกไปนะครับก็จะมีระยะเวลากระสุนตกด้วยนะครับและ damage นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงใส่ที่พื้นเนี่ย damage จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงแบบ direct hit นะครับ damage ก็จะแรงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ damage สูงสุดเนี่ยก็จำเป็นต้องยิงให้โดนทั้งตัวนั่นเอง ต่อมาครับคลิกขวาครับ Iron Man เนี่ยมีปุ่มคลิกขวาที่จะเป็นการยิงตัวเลเซอร์ออกไปนะครับแบบนี้ ซึ่งทำ damage ต่อเนื่องได้แรงมากๆครับ เดี๋ยวเรามา test กับตัวใหญ่กันดีกว่าครับว่า damage เนี่ยทำได้ประมาณไหน ก็เล่นเอาสักกับร่างแรกเลยนะครับ ก็รวมๆเนี่ย damage ถือว่าสูงมากๆเลยครับ ต่อมาครับปุ่ม shift ครับ Iron Man เนี่ยเมื่อกดปุ่ม shift นะครับก็จะเปลี่ยนโหมดครับเป็นโหมดร่อนบินนั่นเอง โจมตีไม่ได้นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยไม่สามารถกดได้ระหว่างบินอยู่แบบเต็ม speed นะครับ มันก็ต้องหยุดครับ พอเรากด shift หมดเนี่ยมันก็จะมีเป็นหลอดข้างๆนะครับ ก็คือถ้าเรากด shift อีกรอบเนี่ยคือมันกดได้เลยไม่มี cooldown ครับ แต่ว่ามันจะกินหลอดข้างๆนะครับ ถ้าหลอดนี้หมดก็คือจะ หยุดการบินแบบเต็ม speed นั่นเอง ระหว่างกด shift นะครับก็จะมีปุ่มตัว F นับขึ้นมาให้กดนะครับก็คือ missile นั่นเอง เมื่อเรากด missile ครับก็จะยิงออกมาเป็นอย่างนี้เลย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันคุมค่อนข้างยากใช่ไหมครับตัว missile เนี่ยมันมีโอกาสโดนบ้างไม่โดนบ้างคือเราแบบ gameplay เนี่ยมันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องบินล่อนเข้าไปครับแล้วกด missile เงี้ยมันมีโอกาสโดนที่ค่อนข้างต่ำนะครับโดยที่ถ้าอยากให้ missile แม่นเนี่ยครับเราต้องใช้ปุ่มตัว E นั่นเองตัว E ครับจะเป็นการอัปเกรดตัวเองขึ้นมาครับแบบนี้ โดยที่ Iron Man เนี่ยครับจะทำการยิงนะครับ missile ได้แรงขึ้นครับเป็นแบบระเบิด Impact ที่สูงขึ้น นะครับวงเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมากๆเลย แล้วก็ที่ขวานะครับก็จะมีการอัปเกรดให้แบบแรงขึ้นกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเราไป test กับแท้งดีกว่าครับว่าที่ขวาเนี่ยมันแรงขึ้นขนาดไหน ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ตัว missile เนี่ยครับถ้าเรากดตัว E เนี่ย เราสามารถนะครับกดตัว F ได้เลยครับ ซึ่งเราจะเล็งตรงตามเมาส์ได้เลยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ครับก็จะมีโอกาสโดนมากกว่าการที่เราบิน shift แบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับในการใช้ skill E นะครับ มันจะทิ้งช่วงนะครับให้เราไม่สามารถทำอะไรได้ครับนะผมกดนะครับอย่างนี้ นะครับผมไม่สามารถยิงไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ซึ่งระยะเวลานี้เราจะโดนฆ่าตายก็ได้ครับ ต่อมาครับ ulti ของ Iron Man ครับเมื่อเรากดตัว Q เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จครับตัว nuke นะครับแล้วก็ยิงออกไปเลย ซึ่ง damage เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยครับ สามารถ one shot ได้หลายๆอย่างเลย แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คืออ่ะผมกดตัว Q เมื่อกี้ใช่ไหมคุณดูนะ กดตัว Q มันจะขยับไปไหนไม่ได้นะครับแบบผมไม่สามารถขยับแบบหลบได้เลย ก็จะเป็นเป้านิ่งมากๆครับ แล้วก็จะมีถ้าอีกฝั่งเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นแจ้งเตือนด้วยนะครับ ว่ามีแบบตัวเครื่องหมายตกใจว่าเป็นตรงที่ Iron Man คุณอาจจะเป็นเป้านิ่งตรงนั้นได้นะครับ ก็ใช้แบบโผล่มาแบบแวบๆนะครับ แบบเข้าไปดักข้างหลังเลยโผล่มาข้างหลังปุ๊บแล้วก็รีบกดไปเลยอย่างเงี้ยครับ นะครับ one shot ได้เลยนะครับสำหรับพวกแท้ง ส่วนระยะ ulti เนี่ยก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับนี่ นะครับโดนได้ถึง3ตัวเลยวงมันจะจบ เลยครับเมื่อกี้ damage โดนตรงนั้นด้วยนะครับ ยิงไปตรงกลางนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า Iron Man เนี่ยครับมี play style ประมาณไหนก็สำหรับ play style ที่ผมจะแนะนำนะครับตัว Iron Man เนี่ยครับมันจะค่อนข้างช้าเลยครับเมื่ออยู่กลางอากาศเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ปุ่ม shift นะครับมันจะเป็นเป้านิ่งมากๆเลย ก็ควรจะยิงจาก building ครับแล้วพอยิงเสร็จนะครับก็จะเปลี่ยน cover ไปเรื่อยๆนะครับไม่ควรจะโผล่จากจุดเดิมซ้ำนะเพื่อให้ศัตรูเนี่ยคาดเดาไม่ออกนะครับว่าเราจะยิงไปจากไหน โดยเน้นครับการยิงไปที่แผงหลังครับเพื่อป่วนให้ sup นะครับเขาต้องหามาฮิวตัวเองครับแล้วเพื่อนเนี่ยสามารถมีช่องว่างครับตรงนั้นในการบุกตัวของแท้งอะไรอย่างนี้ได้ ก็จะเป็นตัว sup damage ครับผมมองอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่หลักมากๆสำหรับการสู้กับตัวแอร์กลางอากาศครับ Iron Man นะครับคลิกขวาเนี่ยสามารถเคลียร์ได้เร็วมากๆเลยครับถ้าเกิดเราเจอพวกบินเหมือนกันเนี่ยกดที่ขวาซัดไปเลยครับยังไงก็ชนะ แล้วก็ Iron Man ครับถ้า VS กันเนี่ย Iron Man ที่กดตัว E กับ Iron Man ธรรมดาเนี่ยตัว E ชนะแน่นอนครับก็พอ DPS ขาดครับก็เน้นการตัด sup ข้างหลังนะครับนี่แล้วเพื่อนเนี่ยก็จะมีช่องว่างในการเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับพยายามเปลี่ยน cover ไปเรื่อยๆครับสำหรับตัวของ Iron Man ก็เน้นการกดตัว E ก่อนครับถึงจะเป็นการ fight กัน ก็จะทำให้คุณชนะ fight กลางอากาศได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ในแต่ละด่านเนี่ยครับก็จะมีมุมที่โผล่ได้ที่หลากหลายมากเลยนะครับ ก็พยายามศึกษาดู แล้วก็ดูด้วยนะครับว่ากำแพง object อันไหนเนี่ยมันสามารถพังได้ครับ กดตัว B ครับเพื่อเช็คครับว่าตรงที่คุณหลบอยู่นะมันสามารถยิงถล่มเข้ามาแล้วพังเลยได้ไหม ก็พยายามย้ายจุดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เน้นการโจมตีไปที่ support นั่นเอง การโผล่ออกมาครับจากมุมนี้จะทำให้ Iron Man เนี่ยครับมีช่องว่างในการเล่นได้มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างช้าครับ การ reload เนี่ยก็ช้าเหมือนกัน แล้วการเข้า skill เนี่ยค่อนข้างช้าตัวละคร Iron Man ครับเลยเป็นตัวละครที่โดนแก้ทางได้ง่ายมากๆเลย พยายามเน้นหนักนะครับไปที่การโจมตีครับที่เป็นการโจมตีแบบเข้า direct hit นะครับเพื่อเพิ่ม damage สูงสุดนั่นเอง แล้วก็ถ้าเจอแท้งหมูนะครับก็ละลายได้ง่ายมากครับตัว Iron Man เนี่ยสามารถคลิกขวาละลายแท้งได้เหมือนตัวอย่างที่ผมโชว์ skill ไปเลย ด้วยความที่ตัวละครนี้นะครับมันอยู่กลางอากาศเนี่ยมันเลยทำให้เห็นตัวล้วงได้ง่ายมากครับหน้าที่ของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือการคุ้มกัน sup ได้ด้วยนะครับคุณสามารถหันไปช่วยเพื่อนได้ทันครับเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยอยู่แผงหลังซะส่วนใหญ่นะครับอยู่บนกลางอากาศด้วยเลยทำให้แบบคุณสามารถจัดการกับพวกตัวล้วงได้ง่ายมากกว่าตัวอื่นนะครับแล้วที่การที่คุณจะลงมาเลียบพื้นนะครับก็ต้องการันตีนะครับว่าคุณจะสามารถปิดศัตรูได้นะครับไม่งั้นเนี่ยคุณจะตายอย่างที่ผมบอกไปตอน test skill ครับปุ่ม shift ครับแล้วก็กดตัว F ยิง missile ครับเป็นอะไรที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเน้นการกดตัว E ครับแล้วค่อยไปกดตัว F แทนดีกว่าครับจากที่ผมทดสอบและลองเล่นมานะครับผมรู้สึกว่า Iron Man นะครับเหมาะกับเกมรับนะครับมากกว่าเกมบุกนั่นเองก็ในเกมรับนะครับศัตรูเนี่ยต้องค่อยๆดันเข้ามาครับคุณสามารถโผล่จากมุมที่แบบมีโอกาสที่จะ set up ได้มากกว่าการบุกเข้าไปนะครับเพราะว่าบุกเข้าไปเนี่ยมันจะต้องไปเผชิญหน้าอะไรอย่างนี้เยอะมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นด่าน capture นะครับก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ต้องเจอกับ map ที่เป็น mirror เหมือนกันนะครับ ก็เน้นครับการโจมตีนะครับที่ใช้คลิกขวาเพื่อละลายนะครับก็จะเคลียร์ศัตรูได้เร็วมากครับ สำหรับการกด ulti นะครับก็กดใส่ศัตรูได้เลยครับโดยถ้าเอาคุ้มเนี่ยก็คือยิงเยอะๆครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายิงเพื่อตัดเลือดเนี่ยแล้วเราก็ไปเสริม damage ปิดเอาเองทีหลังเนี่ยครับก็ได้เช่นกัน คือจังหวะที่เรากด ulti ได้ค่าหมดเนี่ยครับมันก็มีมาบ้างครับก็รีบฉวยจังหวะนั้นครับถ้าไม่ได้เนี่ยครับก็อย่าลืมครับ damage ของเราเนี่ยถึงมันโดนไม่เต็มนะครับแต่ว่ามันก็โดนตัวละคร Iron Man ครับเป็นตัวละครที่โดนแก้ทางง่ายมากๆเลยครับด้วยความเล่นง่ายของมันเนี่ยมันเลยทำให้โดนแก้ทางได้ง่ายเหมือนกัน ก็หลายตัวนะครับที่เป็นตัวละครที่ยิงปืนนะครับหรือว่าตัวละครแบบปาพุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นกระสุนที่แบบไม่มี drop นะครับก็จะโจมตี Iron Man ได้ง่ายมาก และเพื่อนเนี่ยก็ heal Iron Man ค่อนข้างยากเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลนะครับก็เน้นนะครับการบินเก็บตัวเลือดเอาเองนะครับก็ต้องรู้ด้วยว่าเลือดตรงไหน อีกตัวนะครับที่รำคาญกับ Iron Man มากคือ Scarlet Witch ครับมันสามารถมุดขึ้นมาครับกลางอากาศแล้วก็มาบินนะครับเพื่อเลเซอร์คุณได้อย่างนี้เลยนะครับก็จะค่อนข้างน่ารำคาญเลยกับตัวของ Scarlet Witch นะครับเมื่อลองบินเข้ามาครับมันก็สามารถจี่เราได้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววิธีครับในการแก้ไขนะครับก็คือเปลี่ยนตัวนะครับก็ถ้ามันเล่นไม่ได้เนี่ยก็เปลี่ยนครับเพื่อทีมนั่นเอง ถ้าเป็นตัวแล้วมันชนะเนี่ยครับก็เปลี่ยนนะครับสำหรับตัวละครนี้ก็สับ playstyle ของ Iron Man นะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับก็เน้นไปที่การโจมตีแผงหลังครับอย่างนมบอกไป แล้วก็ตัวละคร Iron Man นะครับสามารถ combo กับทีมที่เป็นทีม The Hulk ได้นะครับโดยที่เมื่อเรากดตัว E นะครับก็จะเป็นการเคลือบนะครับที่ทำให้ตัวกระสุนเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับอันนั้นเนี่ย damage จะแรงขึ้นมากๆเลยจากที่ไป test มาก็คือว่าปิดศัตรูได้เร็วมากครับตัว support นะครับที่เล่นกับ Iron Man ได้เหมาะเนี่ยก็จะเป็นพวก Mantis นะครับแล้วก็พวก support นะครับที่สามารถกด Direct Heal ใส่ตัวของ Iron Man ได้เลยเพราะตัวละครเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะบินไม่ค่อยอยู่กับเพื่อนเท่าไหร่นะครับบางทีก็อยู่ด้านหลังบ้างครับอยู่ไกลบ้างหรือว่าไป lurk บ้างนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยจะทำให้ support นะครับ heal ได้ยากมากๆเพราะงั้นเนี่ยอย่างบอกไป Iron Man เนี่ยควรจะรู้นะครับตำแหน่งว่าตรงไหนเนี่ยสามารถเก็บ heal ได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเข้าไปถึงได้ง่ายมากกว่านะครับสำหรับตัว Iron Man เอง โดยที่การเข้าไปด้านหลังนะครับก็เน้นการโจมตีนะครับพวก object ครับพวกป้อมศัตรูนะครับจะเป็นปลาหมึกของเนมอร์ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นป้อมของเพนนี่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ Iron Man ที่เคลียร์ได้เร็วเหมือนกันครับ ก็เน้นหนักนะครับที่โจมตีไปที่ด้านหลังนะครับ ก็ทำให้ support เนี่ยเขาเสีย formation ครับเราก็ต้องกระจาย heal กันนั่นเอง สำหรับการกด ulti นะครับก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีจังหวะเนี่ยครับคุณก็เข้าไปกด ulti ได้เลยเพราะ ulti เนี่ยมันเก็บค่อนข้างเร็วสำหรับตัว Iron Man ครับมันโจมตีแบบกระจายนะครับแล้วมันก็เก็บเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง ถ้ากด ulti นะครับแล้วเห็นว่ามันอยู่น้อยเนี่ยก็เน้นโจมตีไปที่ support ครับไม่ต้องเอาให้ครบทุกตัวก็ได้ ถ้าตัด support ได้ก่อนนะครับยังไงอะทีมนั้นก็จะเสียฟอร์มครับก็ไม่สามารถ heal กันได้ เน้นโจมตี support ก่อนครับเป็นหลักเลยแล้วค่อยไปเคลียร์ตัวอื่นตามครับจะทำให้ทีมของคุณเนี่ยดันได้ง่ายมากครับ คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับการสอนเล่น Iron Man แบบ basic นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ skill ที่ advance อะไรนะครับตัวละครนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายเลย ก็ถ้าอยากได้ตัวละครตัวไหนเป็นตัวต่อไปนะครับก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยผมก็จะไปศึกษานะครับแล้วก็นำมาสอนให้ครับหรือว่าถ้าบางทีเนี่ยผมรู้จักคนที่เก่งๆกว่าเนี่ยก็จะได้นำมาสอนให้นะครับสำหรับตัวละครอื่นๆสำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า